สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ ร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่นะคะในการบอกเล่าเรื่องราว การขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะในทุกๆสัปดาห์นะคะเราก็จะได้พบกันกับบุคคลต้นแบบ องค์กรตัวอย่างนะคะที่พวกเขาจะมาร่วมกันบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานเพื่อสังคมนะคะรวมทั้งความท้าทายปัญหาและอุปสรรค และความประทับใจ แรงบันดาลใจที่พวกเขาได้รับนะคะซึ่งแน่นอนค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะนำทุกท่านนะคะเข้ามาพูดคุยกันนะคะกับอีกหนึ่งบุคคลที่วันนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่ทุ่มเทอุทิศตนทำงานจิตอาสา แล้วก็ทำงานเพื่อส่วนรวมมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งในระดับโรงเรียนชุมชน และในระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะคะด้วยการปลูกฝังคุณธรรมให้กับเยาวชน ผ่านการเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ธุรกันดารต่างๆนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลากหลายโครงการค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลูกเสือจิตอาสา การทำความสะอาดชายหาดหัวหิน ซึ่งเป็นพื้นที่ของชุมชนนะคะแล้วก็สนับสนุนการจัดหาอุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษารวมถึงส่งเสริมอาชีพ ให้กับผู้ด้อยโอกาสด้วยค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะกับคุณคเชนเพชรวงศ์คุณครูโรงเรียนหัวหินวิทยาคมนั่งอยู่ข้างๆออมแล้วค่ะสวัสดีค่ะครูคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูเดินทางมาจากหัวหิน
ใช่ครับ
นะคะก็มาพูดคุยกันในห้องส่งของอาคารรัฐสภาแห่งนี้นะคะ ช่วงแรกนี้อยากให้คุณครูช่วยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งตอนนี้เราดูแลรับผิดชอบงานในส่วนไหนบ้างให้คุณผู้ชมได้รู้จักตัวตนของคุณครูสักนิดหนึ่งเชิญค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็คุณครูนะครับก็ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาคมนะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้างานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนนะครับแล้วก็โรงเรียนสุจริตนะครับซึ่งก็จะดูแลเกี่ยวกับนักเรียนโดยตรงนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นครู ฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับในการที่จะส่งเสริมทั้ง กิจกรรมต่างๆแล้วก็จิตอาสาแล้วก็การเข้าร่วมกับชุมชนที่ละแวกในอำเภอหัวหินนั่นเองครับผม
ค่ะเอาเป็นคุณครูที่ดูแลฝ่ายกิจกรรมนักเรียน
ใช่ครับ
แล้วปกติคุณครูสอนด้วยไหมคะงานสอนเราทำด้วยไหมคะ
สอนครับคุณครูก็จะเป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา นะครับก็จะสอนในรายวิชาสังคมศึกษาครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนหัวหินวิทยาคมนักเรียนที่เรียนที่นี่ระดับชั้นไหนถึงชั้นไหนบ้างคะครูคะ
ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ครับผม
ม.1 ถึงม .6
ใช่
แล้วเราก็สอนในระดับชั้นม.1 ถึงม.6 เลยไหมคะ
ผมจะสอนในระดับชั้นม.6 ครับ
ม.6
จะมาใส่จะสอนเป็นพี่ใหญ่
อืม
ที่จะ คอย ทั้งพาน้องๆไปนู่นไปนี่เขาก็เลยพี่ๆในหมวดก็เลยให้เป็นผมเป็นคนสอนระดับชั้นม.6 ครับผม
ในรายวิชาสังคมศึกษา
วิชาสังคมศึกษานั่นเอง
เอาล่ะมาทีนี้มาพูดคุยกันถึงจุดเริ่มต้นของการทำงานจิตอาสาในโครงการต่างๆเมื่อสักครู่อ้อมเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังแล้วว่ามีหลากหลายโครงการมากๆไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่ในโรงเรียนเองก็ดีหรือว่าโครงการที่เราไปทำในพื้นที่ของชุมชนเองก็ดี
ใช่
คุณครูช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นช่วงแรกๆที่เราอยากจะคิดทำงานด้านจิตอาสาหรือว่าทำงานเพื่อชุมชนมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับก็จริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่ว่าในที่สัมผัสกับคำว่าจิตอาสาเนี่ย
อือฮึ
ในช่วงปี 2561 นะครับปีนั้นเนี่ย
ค่ะ
พี่ๆตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยก็จัดกิจกรรมพี่อาสาขึ้นปันน้ำใจพี่สู่น้องไปช่วยครั้งแรกที่
อืม
หมู่บ้านอาโจ้ที่อำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนปรากฏว่าเป็นชุมชนฮะชายแดนระหว่าง คนไทยกับชาวเมียนมาซึ่งจุดบริเวณตรงนั้นซึ่งค่อนข้างยากลำบากมากคือยากลำบากเพราะว่าหนึ่งคือพื้นที่การเดินทางหรืออะไรต่างๆกับยากลำบากมาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็เลยทำให้ เราก็จัดอุปกรณ์เหมือนจริงๆเราเป็นนักศึกษาก็ไม่สามารถมีทุนทรัพย์ก็เลยเป็นเหมือนกระบอกเสียงสำคัญในการที่ไปหา ผู้ช่วยเหลือเหมือนว่าผู้ช่วยเหลือในละแวกกรุงเทพมหานครเปิดรับบริจาคเปิดรับสิ่งของแล้วเราก็เหมารถ6ล้อกันไปแล้วก็เอาของเนี่ยไปมอบให้กับ
อือฮึ ค่ะ อืม
ผู้ช่วยเหลือถิ่นทุรกันดารที่อำเภอปางมะผ้า พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่อยากจะทำอยากจะช่วยเหลือกลุ่มคนในสังคมมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
คราวนี้ท่านอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็เลยส่งรายชื่อเราเข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน
อืม
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี 2562 เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของมหาวิทยาลัยตอนนั้นอบรมที่โรงเรียนจิตอาสาที่เขตพระราชฐานในพระองค์วังวิภาวดีครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็ได้มีบทบาทสำคัญในการที่มาทำงานจิตอาสาให้กับ โรงเรียนจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาบรรยายเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทยหรือว่าเป็นจิตอาสาเกี่ยวกับ ถิ่นทุรกันดารหรือแม้กระทั่ง ช่วงเทศกาลต่างๆทุกคนอื่นก็จะกลับบ้านในช่วงกลับภูมิลำเนา
ค่ะ อือฮึ
เราก็จะไปอำนวยความสะดวกจราจรให้ในการที่ไปแจกของก็ดีไปอำนวยความสะดวกด้านจราจรโบกรถในช่วงรถติดก็ดีนะครับก็เหมือนว่ามันถูกซึมซับเข้าไป
อือฮึ
มากๆเลยในคำว่าจิตอาสานะครับจากนั้นก็ดำเนินการช่วยทำโครงการอื่นๆมากเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น CSR ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภออมก๋อยบ้านขุนสองครับอันนี้ไปถึง2ครั้งเลยอันนั้นก็ต้องเดินทางครับจากที่ตัวเมืองอำเภอเนี่ยขึ้นไปหมู่บ้านเนี่ยเกือบ3ชั่วโมงเหมือนกันก็ใช้เวลานานนี่แหละครับก็มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำงานจิตอาสาตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับผม
อืม ค่ะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นที่เปลี่ยน
ที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่ครับที่สมัยเรียน
ใช่ไหมคะ ลงพื้นที่อำเภอปางมะผ้า
อำเภอปางมะผ้าครับผม
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็เข้าสู่เส้นทางการทำงานจิตอาสามากขึ้นโดยไปอบรม
ใช่ครับ
นะคะทีนี้หลังจากอบรมสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการอบรมในครั้งนั้นคุณครูได้เรียนรู้อะไรกลับมาบ้าง
คุณครูได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรหลายอย่างที่บางอย่างมันไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ ที่จะต้องแบบว่าคนมีหน้าที่นี้เท่านั้นที่ต้องทำอย่างเช่น คนที่จะอำนวยความสะดวกจราจรไม่จำเป็นต้องเป็นตำรวจคนเดียวเท่านั้นมันยังมีคนบุคคลอื่นที่เราสามารถเข้าไป
อืม
ไปช่วยเหลือหรือเติมเต็มสังคมได้
ค่ะ
ถ้าจะยกเหตุการณ์ที่สำคัญของผมที่ไม่อยากให้เกิดอย่างเช่นกรณีน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างเงี้ยครับอุบลราชธานีเนี่ย
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันที่อำเภอวารินชำราบ
อือฮึ
ก็เพื่อนๆในกลุ่มชมรมอีสานก็บอกกันเลยในมหาวิทยาลัยว่าเราจะทำยังไงดีในการหาสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งมันเร็วมากเลยตอนนั้นที่ชาวบ้านไม่สามารถตั้งตัวได้ทันแล้วก็พังหมดเลยทั้งบ้าน
ตอนช่วงปีไหนคะ
ตรงช่วงปี63ครับปี 63ใช่น้ำท่วม
อืม ท่วมหนักเลย
ท่วมหนักเลยครับที่อำเภอที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่าตอนนี้เราบุกไปที่อำเภอวารินชำราบก่อนเพราะว่าโดนหนักสุดเลยตอนนั้น
ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือจาก กองทัพเรือด้วย
อือฮึ
คือเรากลายเป็นว่าเราไม่ได้มีกำลังทุนทรัพย์แต่เรากลับเป็นผู้ประสานงานที่ดีได้ไปขอรถ6ล้อจากกองทัพเรือแล้วก็ระดมทรัพยากรขอรับบริจาคต่างแล้วก็เอาขึ้นรถไปแล้วเราก็ไปยังพื้นที่ตรงนั้นเลยว่าช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเอาน้ำไปเอาของเอาข้าวสารไปเพราะเขาต้องมาพักอยู่บนถนน
อืม
แบบนี้ครับเราก็เลยเห็นว่า ถ้าเรารอหน่วยงานหรือรอต่างๆทั้งขวัญแล้วก็กำลังใจทั้งอะไรต่างๆมันหายไปหมดเลยวันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปเติมเต็มแล้วก็ไปช่วยเขามากกว่านะครับก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับปัญหาภัยพิบัตินะครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกที่จะไปช่วยที่อุบลคือความจริงเพราะว่าเราอยู่ที่หัวหิน
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะแล้วทำไมเราถึงเลือกไปช่วยที่นั่น
จริงๆตอนนั้นน่ะก็รู้สึกว่ามันมี ด้วยความที่ เห็นเขาว่าเขาประสบปัญหาหนึ่งคือประสบปัญหาเราก็รู้สึกว่า เรายังมีพร้อมอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาแบบเขาโดนสิ่งที่แบบว่าไม่คาดคิดเกิดขึ้นเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากไป
ค่ะ อือฮึ
heal ใจหรือว่าอยากไปดูเขาอยากไปช่วยเขามากกว่านะครับสิ่งเหล่าเนี้ยเราก็เลยทำให้
อืม
มันยังสืบมันถึงปัจจุบันเลยทำให้เวลาเราเกิดเหตุการณ์ต่างๆหรืออะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะไปช่วยเขาได้เราก็จะออกตัวแล้วเราก็จะเป็นผู้ประสานงานที่ดีในการที่อ่ะไปกันจับกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันปาทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปช่วยแบบนี้
ค่ะ ทีนี้พูดถึงผู้ประสานงานที่ดีก็เชื่อว่ามีโอกาสลงพื้นที่หรือว่าไปลงไปช่วยเหลือเหตุการณ์ต่างๆมาหลายเหตุการณ์อย่างที่คุณครูเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ส่วนใหญ่หน่วยงานที่เรามักจะไปขอความช่วยเหลือหรือประสานกับเขาอีกทีหนึ่งในการเป็นพันธมิตรกันลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เขาเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นจากภัยพิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่หน่วยงานส่วนใหญ่ที่เราจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
มีหน่วยงานไหนบ้างที่คุณครูมักจะไปประสานความร่วมมือ
จริงๆ หน่วยงานแรกเลยที่เป็นที่สุดของผมเลยคือวัด
อืม
วัดนี่คือเป็นที่สุดของผมเลยผมก็จะไปความที่เราเรียนอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีเพื่อนที่เป็นพระเนี่ย
อือฮึ
ทั่วมากมายในกรุงเทพเนี่ยเยอะไปหมดเลยเป็นเพื่อน
อือฮึ
ที่อยู่แต่ละวัดด้วยกันคราวเนี้ยเราก็จะไปขอหลวงพ่อไปกราบหลวงพ่อว่าตอนเนี้ยพื้นที่นี้ ประสบปัญหานี้ครับหลวงพ่อขอ เป็นข้าวสารอาหารแห้งได้ไหมขอเป็นเปิดรับทำบุญตรงนี้ได้ไหมหรือหลวงพ่อในช่วงวันพระเนี่ยเขาก็จะบอกกับ
อืม
ประชาชนญาติโยมที่มาทำบุญนะว่าเนี่ยจะมีกลุ่มนี้เขาจะไปทำบุญกันใครจะไปตรงกลายเป็นว่าวัดมาช่วยเราในการเป็นส่วนสำคัญมากจากนั้นก็เป็นองค์กรภาครัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
ค่ะ อือฮึ
กองทัพเรือที่ได้ให้รถเราหรือว่ากลุ่มหน่วยงานราชการต่างๆหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเพราะเราก็จะประสานในการที่จะขอเข้าพื้นที่แต่ละพื้นที่ต่างๆก็จะประสานหน่วยหัวหน้างานราชการด้วย
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดถามคุณครูว่าการลงพื้นที่ช่วยเหลือพื้นที่อุทกภัยล่าสุดที่เราลงไปนี่เป็นพื้นที่ไหน
ล่าสุดเนี่ยอุทกภัยเนี่ยยังเป็นที่วารินชำราบยัง
อือฮึ
ที่นั้นอยู่
ค่ะ
ตอนแล้วก็มีครั้งหนึ่งก็เป็นของพื้นที่เพื่อนบ้านเราที่สปปลาว
อ๋อไปถึงนู่นเลยเหรอคะ
สปปลาวแต่ว่าครูเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าเป็นเพราะว่าวันนั้นติดภารกิจที่หนึ่งก็เลยรวบรวมเป็นคนรวบ
ค่ะ
รวมช่วยตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็ตอนนั้นก็มีเหตุที่สปปลาวในช่วงที่เรียนอยู่นะฮะ
ค่ะ อือฮึอันนั้นก็เป็นเรื่องของการลงพื้นที่ไปในพื้นที่ที่เขาประสบ อุทกภัยเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะคะทีนี้กลับมาในชุมชนของเราที่หัวหินกันบ้างงานจิตอาสาหรือว่าโครงการอะไรที่คุณครูมีโอกาสได้ทำมันขึ้นมาหรือว่าสร้างมันขึ้นมา
ใช่ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
พอเราได้มาบรรจุข้าราชการอยู่ที่หัวหินนะครับสิ่งหนึ่งก็พอมาได้สัมผัสปุ๊บ
อือฮึ
เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะ ให้ชุมชนอ่ะได้อยากให้นักเรียนเราอ่ะได้มีส่วนร่วมกับชุมชน
อือฮึ ค่ะ
อันดับหนึ่งคือเรามองเรื่องของการเปิดโลกนอกห้องเรียนก่อน
อืม
คืออยากให้นักเรียนได้สัมผัสกับชุมชนมากยิ่งขึ้นให้อยู่เข้าเด็กบางคนเป็นคนหัวหินนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าใจบริบทชุมชนของตัวเองว่าชุมชนของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างมีนู่นมีนี่มีชายหาดนอกจากชายหาดแล้วมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติป่าละอูหรือมีอะไรต่างๆมากมายโดยเราเป็นคนสังคมเราก็เลยอยากจะ
ค่ะ อืม อืม
ทำยังไงให้เด็กได้สัมผัสกับตัวของชุมชนตัวเองมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
โปรเจกต์แรกก็คือโปรเจกต์เกี่ยวกับชายทะเลที่เราได้ไปทำเก็บขยะชายทะเลต่างๆ เพราะว่าหนึ่งก็เห็นว่าหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ
เมืองท่องเที่ยวก็จะตามมาด้วยกับนี่แหละพวกขยะปฏิกูลต่างๆ เศษแก้วอย่างเงี้ยเจอบ่อยมาก
อืม
เศษแก้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันเต็มทะเลหมดเลย
ค่ะ
เต็มท้องทะเล เพราะว่า อันนี้เราก็จะเอานักเรียนเราไปช่วยกันเก็บในช่วงปิดเทอมหรือว่าปิดเทอมหรือคาบ เรามีวิชาหนึ่งครับที่วิชาของโรงเรียนหัวหินวิทยาคมคือกิจกรรมเพื่อสังคม
ค่ะ เป็นรายวิชาเลยเหรอคะ
เป็นรายวิชา
อืมอือฮึ
เลยฮะกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นวิชาที่ มองถึงภาคปฏิบัติมากกว่าความเอาใจใส่การเข้าเรียนหรือว่ากิจกรรมได้ออกสู่สังคม
อืม
กิจกรรมต่างๆเราก็จะนำรายวิชานี้คุณครูในกิจการนักเรียนใน9คนก็จะมาวางแผนกันว่าแต่ละเทอมเราจะไปที่ไหนกัน
ค่ะ อือฮึ
ก็จะมีวัดในละแวกหัวหินในจำนวน5วัดด้วยกัน แล้วก็
อืม
ชายทะเลอย่างเงี้ยในวัดเราก็จะไปช่วยกันดูศาสนสถานต่างๆ ห้องน้ำหรือว่าอะไรต่างๆเงี้ยเราก็อยากจะ
ทำความสะอาดอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ทำความสะอาดอะไรเงี้ยช่วยหลวงพ่ออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พอเด็กได้เข้าวัดมันก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนบทเรียน ไม่ได้มองเพียงแค่ไปทำความสะอาด แต่มองว่าเขาได้ใกล้ชิดกับพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น เขาได้รู้ว่าเป็นแบบนี้ทำแบบนี้เราไปกราบหลวงพ่อก่อนเราแบบนี้มันเป็นการสอนนักเรียนไปในตัวไปเลยมากกว่าจิตอาสาสิ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะมีไปวัดแล้วก็จะมีลงพื้นที่
ใช่
เก็บขยะที่ชายหาด
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้นักเรียนที่ลงไปก็คือไปในรายวิชา
นักเรียนไปทั้งรายวิชาแล้วก็กลุ่มนักเรียนที่อาสาบางทีเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยขอกำลังพลมาอย่างเช่นเทศบาลนครหัวหินขอกำลังพลมาว่า
อือฮึ
ขอนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาขอนักเรียนร่วมกิจกรรมนี้คุณครูก็จะมีหน้าที่เพราะครูเป็นหัวหน้างานครูจะเตรียมนักเรียน
อือฮึ อืม
ปะเดี๋ยวเราไปกันหรือแจ้งงานรักษาดินแดนงานรด.ปะลงพื้นที่กันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อืมค่ะนอกจากเก็บขยะแล้วเห็นว่ามีไปปลูกต้นไม้ด้วยเหรอคะ
ปลูกต้นไม้มีครับจริงๆก็ปลูกต้นไม้เนี่ยพอเราได้ร่วมกับที่ วนอุทยาน ของชะอำเขามีต้นไม้นะครับมีพันก้าเนี่ยแจก
ค่ะ อ๋อมีกล้าไม้แจก
มีก้าไม้แจกเราก็ ต้นไม้ไปด้วยไปหาพื้นที่ปลูกกันอะไรกันคืออยากให้เห็นเดี๋ยวนี้มันหาสัมผัสยากมากการปลูกต้นไม้แบบเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ความที่แม้กระทั่งในเป็นชุมชนเมืองในหัวหินครับพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้น้อยมากครับในบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เหมือนว่ากิจกรรมนี้มันเริ่มหายไปแล้วกิจกรรมการปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยครับก็อยากจะ
ค่ะ อืม
มีกิจกรรมนี้เข้ามา
ค่ะนอกจากกิจกรรมปลูกต้นไม้แล้วมีโครงการลูกเสือจิตอาสาด้วยเหรอคะ
ครับจริงๆลูกเสือจิตอาสาเนี่ยพอคุณครูได้มาดูแลงานลูกเสือนะครับก็
ค่ะ
ตอนเมื่อปี 2566 เข้า 67 เนี่ยก็จะมีกิจกรรมของต้นสังกัด
ค่ะ อือฮึ
ว่ามีกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาเทิดไท้องค์ราชัน
อือ
ครับก็จะให้โรงเรียนเนี่ยได้จัดกิจกรรมต่างๆแล้วก็รายงานผลไปที่หน่วยงานต้นสังกัดคุณครูก็ดำเนินการในการที่จะจัดกิจกรรมลูกเสือต่างๆต้องเริ่มคือเราเริ่มเนี่ยเริ่มที่เล็กๆเลยเริ่มคือในโรงเรียนก่อน
ค่ะ
ครูเริ่มแต่ในโรงเรียนอ่ะมาหมดคาบลูกเสือทำความสะอาดนู้นเก็บขยะตรงนู้นอ่ะวันนี้มาลอกท่อกันวันนี้มาทำความสะอาดบ่อน้ำพุกัน
อืม
คราวนี้ก็เริ่มออกไปหน่อยออกไปเป็นลูกเสือจราจรบ้างเป็นลูกเสือออกพื้นที่ข้างนอกบ้างไปรณรงค์บ้างก็เอาเซตลูกเสือออกไป
อ๋อ
อย่างนี้ครับ
ค่ะค่ะลูกเสือที่ไปก็จะเป็นชั้นม.6 แล้วหรือเปล่าคะคุณครูคะ
ตอนนี้ลูกเสือก็จะตั้งแต่มต้นเลย
อ๋อไปตั้งแต่ม.ต้นเลย
ใช่ตั้งแต่มต้นตั้งแต่ม.1 จนม.1 จนถึงม.6 เลยก็จะมีลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่แล้วก็ลูกเสือวิสามัญ ก็จะลงพื้นที่กัน
อืม ค่ะนอกจากกิจกรรมที่เล่าแล้วมีกิจกรรมไหนอีกคะที่คุณครูยังมีโอกาสได้ไปทำ
จริงๆถ้าคุณครูเนี่ย มีถ้าเหตุการณ์ที่เราเสียใจ มันคือความเสียใจที่เราอาสาลงไปทำจุดนี้นะอย่างเช่น
ค่ะ
เหตุการณ์ในช่วงโควิด
อือฮึ
ช่วงโควิดเนี่ย ทุกคนกักตัวหมดเลย
ค่ะ
ปรากฏว่า เราตอนนั้นเราอยู่กับวัดกับเพื่อนเพราะเราต้องกักตัว
อือฮึ
นะครับก็ เจอเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่า ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด
อืม
แล้วญาติเนี่ยไม่ได้รับกลับบ้านไป
อืม
ทำศพหรือว่าต่างๆทำศพต่างๆ
ค่ะ
ปรากฏโรงพยาบาลเนี้ยก็มาติดต่อที่วัดเนี้ยขอเป็นที่ฌาปนกิจในการเผาศพผู้ป่วยโควิด
อืม ค่ะ
ซึ่งกลายเป็นว่าด่านสุดท้ายเนี่ยเป็นเรา
อืม
เพื่อนก็ชวนกันไปเหมือนเป็นสัปเหร่อนะไปช่วยกันอาสาในการทำศพ ผู้ป่วยโควิด
ก็เป็นวัดที่อยู่ในหัวหินนั่นแหละใช่ไหมคะ
เป็นวัดที่อยู่ที่นนทบุรีฮะที่นนทบุรีตอนนั้นผมมากักตัวที่นนทบุรีแล้วก็เนี่ยมีโอกาสที่แบบว่า
อ๋อ
เราเห็นเรารู้สึกเสียใจทุกครั้งที่รถกู้ภัยเข้ามาในวัดแบบบ่อยมากแล้วก็วันนี้มีศพโควิดอีกแล้ว
อืม เสียใจว่าวันนี้มีคนเสียชีวิตอีกแล้ว
ใช่วันนี้มีคนเสียชีวิตอีกแล้วอย่างเงี้ยเราก็รอเราก็แบบโหทำไมแบบมีมาบางวันมาหลายศพมากอะไรเงี้ยครับเราก็
อืม
ไปก็ใส่ชุดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปตั้งแต่ฉีดสเปรย์ศพลงศพยกลงศพขึ้นเมรุนู่นนั่นอะไรเงี้ยเราก็มันไม่มีใครทำครับอาชีพนี้ไม่มีใครทุกคนอยู่ด่านหน้าหมอพยาบาลอยู่ด่านหน้าแต่ด่านสุดท้ายจริงๆเนี่ยคือเราที่อยู่กับศพอยู่กับสุดท้ายเราก็รู้สึกว่า
อืม
แบบ อยากทำให้เขาเต็มที่เหมือนมันแม้กระทั่งญาติเขาก็ไม่มีโอกาสได้มาส่งนะครับไม่มีโอกาสได้มาส่งกลายเป็นเรา
ค่ะ คือป่วยแล้วพอไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ออกแล้วไม่ได้กลับไปอีกเลยไม่ได้กลับบ้านอีกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับบางทีเนี่ย ญาติเนี่ยยังต้องวิดีโอคอลหาเราแล้วก็เพื่อจะดูศพตอนแบบว่าฌาปนกิจอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบเป็นภาพที่หดหู่แต่ก็เราก็อยากทำด้วยใจทำให้งานศพของเขาได้ดีที่สุดเนี่ยครับก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงโควิดที่เรา
อืม อืม ค่ะ อืม
ได้ทำในจุดนี้
ค่ะ คือเหมือนว่ามันก็ผ่านหลายเหตุการณ์เนาะ
ใช่ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันในแต่ละเหตุการณ์ที่เราลงพื้นที่ไปช่วย
ใช่ครับใช่
อย่างเช่นถ้าเป็นอุทกภัยเราก็จะช่วยในมุมของการเอาข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าการไปช่วยเหลือให้อำนวยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่
แต่ทีนี้พอมันเป็นเรื่องของ ช่วงโควิดมันก็กลายเป็นความสูญเสียที่เข้ามาแทนตอนนั้นคุณครูไปอยู่ที่วัดแล้วก็ไปช่วยเขาฌาปนกิจศพกี่วันคะ
ใช่ครับ
ทำอยู่กี่วันตอนนั้น
จริงๆ อยู่นานมากครับอยู่แบบช่วงนั้นผมก็อยู่ประมาณหลายเดือนเลยครับอยู่หลายเดือนแล้วก็ช่วงนั้นก็คือแบบมาเรื่อยๆครับในวัดก็คือแบบวันหนึ่งสูงสุดวันหนึ่งถึง3-4ศพด้วยกันเพราะว่าตอนนั้นละแวกวัดก็มีหลายวัดนะแต่ว่าเตาก็ต้องได้พักด้วยเตาฌาปนกิจครับก็เลย
อืม ค่ะ มีกี่เตาคะที่วัด
เตาตอนนี้ว่ามีเตาเดียวครับพอเผาเสร็จปุ๊บก็รอพักเตาแล้วก็เผาใหม่เผาใหม่แบบนี้ครับ
เตาเดียว แล้วกิจวัตรของเราตอนนั้นตั้งแต่เช้ามาเราคือเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอะเราเข้มข้นในการดูแลตัวเองมากแค่ไหนตอนนั้นจำได้ไหมคะ
เรา ใช่ เรา เราก็ มากเลยตอนนั้นก็แบบว่ากินยาแบบว่าป้องกันตลอด ส
มีอาการอะไรไหมตอนนั้น
ไม่ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ผมนี่แบบว่า มาติดโควิดในช่วงยุคหลังนี่เองยุคหลังๆยุคแรกๆ
ที่มันผ่านช่วงพีคๆไปแล้วอือฮึ
ที่ผ่านไปแล้วผ่านพีกๆไปแล้วผ่านกิจกรรมแม้กระทั่งอยู่ใกล้กับศพที่เป็นโควิดอยู่ใกล้กับอะไรต่างๆก็ไม่มีเหตุการณ์
อือฮึ
มาติดในช่วงยุคหลังไปแล้วครับแบบ
ค่ะตอนที่เรามีโอกาสเข้าไป ช่วยงานที่วัดไปช่วยเรื่องของการจัดการศพต่างๆบทเรียนที่คุณครูได้รับนอกจากมุมหนึ่งมันก็เป็นความสลดหดหู่ที่เกิดขึ้นเพราะว่าโอ้เดี๋ยววันนี้มีคนเสียชีวิตมาอีกแล้วแต่อีกมุมหนึ่งที่คุณครูได้รับ มันคืออะไรนอกเหนือจากนั้น
อีกมุมหนึ่งที่ผมได้รับเนี่ยผมรู้สึกว่า มันคือคำว่าอาสาจริงๆนะมันแบบว่าเพราะว่าตอนนั้นทุกคน
อือฮึ
เลือกที่จะไม่เอาไม่เอาเลย
แล้วก็ไม่มีใครอยากทำด้วยนะคะอือฮึ
ไม่เอาแล้วก็กลายเป็นว่าคนในชุมชนบางชุมชนตอนนั้นยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเผาศพโควิดด้วยซ้ำบางคนบอกอุ๊ยเอาเชื้อมาที่นี่หรือเปล่าเอาอะไรมาหรือเปล่าเราก็ไปสร้างความเข้าใจให้กับเขาโดยสาธารณสุขโดยอะไรต่างๆก็มาอธิบายความเข้าใจของเขาว่าเชื้อเขาตายแล้วนะนู่นนั่นมันรู้สึกว่าเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้อาสาจริงๆมากกว่าได้แบบได้สัมผัสคำว่าอาสาได้สัมผัสคำว่า
อืม
เออมันไม่มีใครที่จะมาทำจุดๆนี้ได้อะไรเงี้ยเราก็เป็นเราแล้วนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
ค่ะ อืม
แล้วอย่างงี้จะทำยังไงญาติที่เสียญาติที่อยู่ที่บ้านเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราก็กลายเป็นแคร์ความรู้สึกของเขาแล้วเราก็ หาทางที่จะเออช่วยเขาให้ดีที่สุดมากกว่า
อืม
อืม
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งช่วงของการทำงานจิตอาสาที่มันก็ให้บทเรียนอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ครับ ใช่มากเลย
กับเราทีนี้ถ้าเกิดอ้อมถามว่าโครงการไหนหรือว่ากิจกรรมไหนที่คุณครูไปทำแล้วรู้สึกว่าท้าทายมากที่สุดจะยกให้เป็น จัดการช่วงโควิดหรือเปล่า
อืมจริงๆโควิดเนี่ยก็ท้าทายท้าทายมากๆแต่ก็ไม่อยากให้เกิด <chuckles> ท้าทายมากๆไม่อยากให้มีอีกแล้วไม่อยากให้มีอีกแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ ถ้าเป็นไปได้ก็คงไม่อยากให้มีอีกแล้วโรคระบาดเนาะ อือฮึ
ถ้าแบบมองแล้วแต่จริงๆแล้วที่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในด้านจิตอาสาหรืออะไรต่างๆเนี่ยยังนึกถึง
อือฮึ
ตอนที่ทำร่วมกับเพื่อนๆอยู่ที่ไปที่อำเภออมก๋อยที่จังหวัดเชียงใหม่ที่บ้านขุนสอง
ค่ะ ค่ะ
คือครั้งนั้นน่ะเป็นการไปทำจิตอาสาบน เขาที่อำเภออมก๋อยเลย ปรากฏว่ามันเดินทางลำบากมากครับเดินทางแบบว่า3ชั่วโมงกว่าจะถึง
อือฮึ
แล้ว เราเอาของไปเราองค์ความรู้ไป
ตอนนั้นเราไปในนามของ
ไปนามของนักศึกษาเลยนิสิตเลยไปนามของนิสิตชั้นปีที่3เลยไปลุยพื้นที่ลงพื้นที่กับอาจารย์
อืม
เราก็เอาทั้งความรู้เอาทั้งของเอาทั้งทุกอย่างไปช่วย
ค่ะ
คราวนี้อีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
อีกปีหนึ่งไปใหม่
อืม
เราเห็นพัฒนาการเขาดีขึ้นมากเลยครับ
อืม
เราเห็นพัฒนาการของชุมชนดีขึ้น ชุมชนเริ่มมีวางแผนในการทำอาชีพ การประกอบอาชีพ หรืออะไรต่างๆ การอยู่เลี้ยงดูต่างๆ เราก็มองว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการช่วยเหลือถิ่นทุรกันดารหรือพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
บางอย่างไม่ได้เป็นต้องเป็นของเสมอไปนะครับ บางทีเนี่ยเรานำความรู้หรือนำอะไรต่างๆเนี่ยไปช่วยเขาอ่ะ
อือฮึ อืม
เขาก็รู้สึกดีแล้วครับ
ค่ะ
บางพื้นที่เงินไม่มีค่านะครับผมเพิ่งสัมผัสได้กับพื้นที่นี้เลยว่า เงินไม่มีค่า เพราะว่าเขาไม่รู้จะเอาเงินไปซื้ออะไร
อืม
เพราะเขาอยู่บนเขาแบบ3ชั่วโมงไม่มีอะไรเขาซื้อแล้วเขา
ไม่มีอะไรให้เขาซื้อใช่ไหม อือฮึ
ลงมาที่ตัวเมืองไม่ได้ เพราะเขาไม่มีรถไม่มีอะไรเขาถิ่นทุรกันดารมากเงินแทบไม่มีค่าสำหรับเขาเลย แต่สิ่งมีค่าสำหรับคือการเลี้ยงพยุงชีพตัวเองหรืออะไรต่างๆนานาสิ่งนี้ที่เราน่าจะคนในเมืองอย่างเราไปตอบโจทย์เขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อีก5นาทีที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะอยากสอบถามว่าโครงการไหนหรือกิจกรรมไหนที่คุณครูรู้สึกว่าอยากจะทำจังเลยแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำอาจจะเป็นเพราะกำลังเรายังไม่ถึงก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีมีไหมคะที่เราตั้งใจอยากจะทำหรืออยากสานต่อ
ตอนนี้คุณครูตั้ง จริงๆอยากสานต่อโครงการ CSR นี่แหละแต่ว่า
อือฮึ
เราตอนนี้เราได้ไปอยู่ที่หัวหินแล้วไปอยู่ที่หัวหินอยู่ที่ประจวบแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเราก็อยากทำ
ค่ะ
CSR แบบนี้อีกแล้วปรากฏว่าก็ทำการสำรวจกับคุณครูด้วยกันปรากฏว่าใน
อือฮึ
หัวหินนะครับเมืองที่เชื่อว่าก็เจริญอันดับต้นๆของประเทศ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในเขตอำเภอนี้ยังมีถิ่นทุรกันดารอยู่
อือฮึ เหรอคะ
บริเวณตำบลห้วยสัตว์ใหญ่บริเวณแถวป่าละอูโซนนี้ฮะตอนนั้นก็ยังมีกลุ่มที่เป็นชายแดนหรือเรื่องต่างๆฮะก็ยังมีกลุ่มชนเผ่าหรือกลุ่มที่ถิ่นทุรกันดารอยู่
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กลุ่ม อาสายุวกาชาดเนี่ย
ค่ะ
ไปลงพื้นที่มาแล้วไปลงพื้นที่ในการไปร่วมจัดกิจกรรมให้กับน้องๆในโรงเรียนถิ่นทุรกันดารไปมอบสิ่งของคราวนี้เราก็ยังเห็นอีกว่ามีหลายๆชุมชนที่ยังเป็นแบบนี้อยู่
อืม อืม
ซึ่งเราก็กำลังจะยก CSR เนี่ยไปจัดที่หัวหิน
ค่ะ
โดยที่อยากจะเอานักเรียนโรงเรียนหัวหินวิทยาคมเนี่ยได้ เปลี่ยนใหม่
อืม
จากเดิมเป็นผู้ประสานงานแทน
ค่ะ
ถ้านักเรียนทุกคน900กว่าคนไปประสานงานหาสิ่งของหาอะไรต่างๆปุ๊บความร่วมมือก็จะกลับมาเราก็จะไปพร้อมช่วยที่หัวหินนั่นเอง
อืม ค่ะ
ครับ
หลากหลายโครงการที่คุณครูมีโอกาสได้ทำเนี่ยสำหรับงานจิตอาสาจนทำให้ได้รับรางวัล Thailand Moral Award นะคะในปี 2024 ด้านจิตสาธารณะรางวัลนี้ส่งผลต่อคุณครูยังไงบ้างแล้วมันมีผลต่อการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างพูดถึงรางวัลนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
โหคือรางวัลนี้จริงๆแบบเป็นรางวัลที่แบบทรงคุณค่ามากคือทรงคุณค่าแบบที่สุดแล้ว
ค่ะ
เราทำงานจิตอาสามาตลอดโดยที่เราไม่ได้แบบหวังรางวัลนะครับเพราะเราทำมานานมากเราทำมาแบบตั้งแต่ปี
อืม อือฮึ
60 61 แล้วจน ได้เราก็ส่งผลงานนี้แล้วจนคณะกรรมการได้พิจารณาเห็นว่าเรา
ค่ะ
มีความสมควรที่ได้รับรางวัล
อือฮึ
ก็พอได้รับรางวัลเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเครื่องเตือนใจของเราตลอดเวลาเลยว่าเราอย่าหยุดนะคืออย่าหยุดที่แบบจะทำจิตอาสาหรือว่าช่วยเหลือผู้คนนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันยังมีกลุ่มคนอีกหลายคนที่ยังขาดยังมีอะไรหลายๆอย่างเราน่าที่จะไปช่วยเติมเต็มเขาได้
อืม ค่ะ อืม
โดยกำลังของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จุดนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบรางวัลเนี่ยเป็นเครื่องสะท้อนผมจะตั้งรางวัลไว้ที่ตู้ที่บ้านเลยครับก็จะผ่านก็จะเห็นก่อนออกจากบ้านทุกวันเป็นเครื่องเตือนใจเราเลยว่าเฮ้ยอย่าหยุดนะถึงแม้ว่าแบบไม่ต้องทำเรื่องใหญ่ๆทำเรื่องในโรงเรียนทำเรื่องกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็แบบเพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ คือหลายคนอาจคิดว่าเราจะไปช่วยเหลือหรือเราจะทำสังคมให้มันดีขึ้นได้ยังไงเราก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง คุณครูมองเรื่องนี้ยังไง
จริงๆผมมองว่าถ้ามองคือมองผมไว้ว่าแบบผมเริ่มจากจุดเล็กๆผมเริ่มจากการที่ผมก็ไม่ได้รวยหรืออะไรต่างๆแต่ผมกลับ
อือฮึ
ใช้ตัวเองในการประสานงานคุยกับผู้คนต่างๆนานา
ค่ะ
แล้วเราก็ได้เครือข่ายที่ดีพอเราได้เครือข่ายเราก็ประสานงานแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วทุกคนน่ะมีความเป็นจิตอาสาในตัวแค่เราแบบ ยังมองไม่เห็นมันเฉยๆถ้าเรามองเห็นมันปุ๊บเราจะรู้ว่าอ๋อเนี่ยคืออาสาอาสาคือเราทำด้วยใจมากกว่าครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของคุณครูคเชนนะคะที่วันนี้มีโอกาสมาพูดคุยกันแล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆท่านจะเห็นนะคะว่าหลากหลายโครงการที่คุณครูทำมาตั้งแต่สมัยเรียนจนกระทั่งตอนนี้มีโอกาสได้เป็นพ่อพิมพ์ของชาติแล้วก็ยังทำอยู่นะคะควบคู่กับงานสอนที่โรงเรียนด้วย
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณคเชนเพชรวงศ์นะคะคุณครูโรงเรียนหัวหินวิทยาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะคุณครูค่ะที่มาร่วมกันเล่าประสบการณ์นะคะการทำงานเพื่อสังคมแล้วก็งานจิตอาสาต่างๆนะคะเป็นอีกเทปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็นี่คือทั้งหมดของรายการคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันและแขกรับเชิญต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ